กระบอง ขนมกวนน้ำอ้อย ขนมจอก ข้าวต้มหัวงอก ขนมลิ้นหมา มันคืออะไรพ่อ สวัสดีครับ ปันปันครับ วันนี้จะมาเสนอขนมชาวล้านนา มีอะไรกันบ้างเอ่ย ไปกันเลย ขนมกระบอง เป็นอาหารว่างหรือของกินเล่นชนิดหนึ่ง นิยมใช้ฟักทอง นอกจากฟักทองแล้วอาจเป็นหัวปลี มะละกอ น้ำเต้าอ่อน ปลาตัวเล็กหรือกุ้ง มาทอดกับน้ำแป้งข้าวเจ้า ผสมกะทิน้ำตาลเกลือ และมะพร้าวขูด ถ้าอยากให้มีรสชาติใส่พริกแกงลงไปหน่อยก็อร่อยนะครับ ของกินลักษณะนี้ชาวไทยใหญ่เรียกว่าข่างปอง คือการนำผักหลายๆชนิดมาคลุกเคล้ากับกะปิ อะไรนะ <laughs> มาคลุกเคล้ากับกะปิพริกป่นตะไคร้เกลือและแป้งแล้วนำไปทอดกรอบ ขนมกวนน้ำอ้อย หรือข้าวหนมกวนน้ำอ้อย มีส่วนผสมหลักคือน้ำอ้อย และมีมะพร้าวทึนทึกขูด และน้ำใบเตย เพิ่มรสชาติให้มีความหวาน และกลิ่นหอม ขนมกล้วย หรือข้าวหนมกล้วย ส่วนผสมหลักมีกล้วยน้ำว้าสุกงอม แป้งข้าวเจ้า และน้ำตาลทราย นำมาคลุกเคล้าและนวดเข้ากัน แล้วก็นำไปนึ่งให้สุก อร่อยมากเลยครับ ขนมจอก หรือขนมเทียน บางแห่งเรียกว่าขนมนมสาว <laughs> เป็นขนมที่นิยมทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ <laughs> และงานบุญต่างๆ ปัจจุบันมีการทำไส้ขนมจอกหลากหลาย เช่นไส้ถั่วเขียว ถั่วแดง ไส้เค็ม ข้าวต้มหัวงอก เป็นขนมชนิดหนึ่งของชาวล้านนา เป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียว คล้ายข้าวต้มมัด ไส้ทำจากกล้วย โรยด้วยมะพร้าว คลุกกับน้ำตาล อร่อยมากเลยครับ ข้าวแตน เป็นขนมที่นิยมทำกันในเทศกาลปีใหม่เมือง หรือสงกรานต์ งานปอยลูกแก้ว และงานปอยหลวง ปัจจุบันนิยมผสมน้ำแตงโม ลงในข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว ก่อนนำมาทอด เพื่อเพิ่มความหอมและความอร่อย ขนมเกลือ หรือข้าวหนมเกลือ บ้างเรียกว่าขนมขาว ส่วนผสมหลักมีแป้งและเกลือ ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลด้วย ถ้าชอบกะทิก็ใส่ได้นะครับ หรืออาจโรยงาดำก็ได้มีคำพูดที่ว่าข้าวหนมเกลือเบื่อบ่าว เป็นคำพูดเชิงสัพยอกว่าหากไม่ชอบหนุ่มคนใหญ่ ถ้าเข้ามาพูดเกลี้ยว หรือเข้ามาจีบให้สาวนั้นเอาขนมเกลือให้บ่าว หรือชายผู้นั้นกิน เพราะขนมเกลือมีแต่แป้ง กินมากจะแน่นท้อง จนอาจจะพูดอะไรไม่ออก และกลับบ้านไปเลย ขนมตาล หรือข้าวหนมบาตาง ทำจากลูกตาลสุก นำมานวดผสมกับแป้ง แล้วนำไปนึ่ง อร่อยมากเลยครับ ขนมฟักทอง หรือขนมบาดฟักแก้ว เป็นขนมชนิดหนึ่ง ส่วนผสมหลักมีฟักทองนึ่ง แป้งข้าวเจ้าและน้ำตาลทราย นำมาคลุกเคล้ากัน และนำไปนึ่ง ขนมมันสำปะหลัง หรือขนมบาดฟักแก้วหรือขนมมันตั้ง ใช้มันสำปะหลังโม่ให้ละเอียดผสมกับน้ำตาลและเกลือจากนั้นนำไปนึ่งพอสุกแล้วทิ้งไว้ให้เย็นและตัดเป็นชิ้นๆคลุกกับมะพร้าวขูดขนมเล่นหมา บ้างเรียกว่าขนมเปียก ขนมเปียงหรือข้าวเปียงเป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวดำนวดกับน้ำจนหนืดแต่ไม่เละเติมเกลือให้มีรสเค็มนิดน้อยน้ำมะพร้าวขูดคลุกกับน้ำตาลทรายโรยหน้าเพื่อให้ขนมอร่อยขึ้นขนมวง คือขนมที่ทำด้วยแป้งเป็นรูปวงกลมแบบเดียวกับโดนัททอดเสร็จแล้วนำน้ำอ้อยไปโรยด้านบนขนมปัจจุบันหาทานได้ตามตลาดแถวชานเมืองขนมศิลาอ่อน หรือขนมสละอ่อนหรือขนมสาลาอ่อนเป็นขนมทำด้วยแป้งข้าวเจ้านิยมนำถั่วเขียวบดโรยหน้าก่อนรับประทานขนมแตงไทย หรือขนมบาแตงหรือขนมแตงลาย <laughs> ทำคล้ายกับขนมกล้วยและขนมตาลเพียงเปลี่ยนจากกล้วยเป็นแตงไทยอร่อยมากเลยครับข้าววิกตู หรือข้าวเหนียวแดงบ้างเรียกข้าวอีทูหรือข้าวหมี่ตูวิธีการทำนำข้าวเหนียวนึ่งสุกนำไปตั้งไฟผสมกับน้ำอ้อยเมื่อกวนได้ที่แล้วนำมาใส่ภาชนะโรยด้วยงาขาวและมะพร้าวขูดข้าวหนุกงา หรือข้าวคลุกงาใช้งาขี้ม่อนโขลกกับเกลือและข้าวนึ่งสุกใหม่ๆชาวล้านนานิยมทำข้าวหนุกงาในช่วงฤดูหนาวเฉพาะในช่วงเช้าซึ่งเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ข้าวแคบ เป็นอาหารว่างชนิดหนึ่งมีวิธีทำคล้ายข้าวเกรียบปากหม้อแต่การทำข้าวแคบเป็นการนำเอาแผ่นแป้งไปตากแดดให้แห้งทำให้สุกโดยปิ้งหรือทอดนิยมนำเก็บไว้รับประทานในงานเทศกาลสำคัญเช่นปีใหม่เมืองงานบวชลูกแก้วงานปอยหลวงงานตามอ้อย เป็นขนมหวานของชาวไทยองค์นิยมรับประทานในฤดูหนาวส่วนผสมมีงาขี้ม่อนกับน้ำอ้อยโดยนำงาขี้ม่อนโขลกให้ละเอียดใส่น้ำอ้อยโขลกรวมกันใส่น้ำเปล่านิดหน่อยเสร็จแล้วทำให้เป็นก้อนและนำไปรับประทานเป็นยังไงกันบ้างครับรู้จักขนมอันไหนกันบ้างเพื่อนๆเคยกินอันไหนเม้นบอกข้างล่างกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ปันปันลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย